วิวธรรมชาติฮะเราออกมาจากเมืองประมาณ15 โลเพื่อนๆ เรามาหาวิวหามุมผ่อนคลายนะฮะ เราอยู่อำเภอเมืองขอนแก่นนี่ไง โอเค เราถามก่อนเนาะ SunShine Cafe ฮัลโหล อ่ะเดี๋ยวเราถามเขาก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
Sun เหรอฮะ Sunshine Cafe Food Drink โอเคเดี๋ยวเรา
จะปิด3 ทุ่ม2 ทุ่มควรจะปิด
โอเค เดี๋ยวเราชมบรรยากาศหน่อย Sunshine Cafe อ่ะเพื่อนๆนะ เรามองข้างนอกนะ ข้างนอกก็เป็นแนว บ่อปลานะแล้วก็นั่ง relax เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกพี่เอกเขาหาบรรยากาศอยู่ อ่ะ เออว่ะ ร่มรื่นด้วยต้นไม้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราชมบรรยากาศหน่อย ยังอยู่ในอำเภอเมืองขอนแก่นนะเพื่อนๆเนี่ย ดูบรรยากาศของร้านหน่อย นี่ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายบรรยากาศข้างหน้าของร้านหน่อยนะอ่ะ Sunshine Cafe วัดทุ่งเศรษฐีจังหวัดขอนแก่น วัดทุ่งเศรษฐี Sunshine Food เปิด 10 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มนะเพื่อนๆอ่ะบรรยากาศหน่อยถึงแล้ว รถเราก็จอดนี่อ่ะก่อนที่จะไปบ่อปลา ชมบรรยากาศด้านหน้าก่อนเนาะ สิ่งต้องห้ามเครื่องดื่มสัตว์เลี้ยง นี่ชอบบรรยากาศนี่มุมด้านนอกนะฮะ อาคารของซุ้มกาแฟ นี่ก็จะเป็นมุม ที่เราจะเข้าไปก็เดี๋ยวเราไปหาซุ้มนั่ง ดูสวยงามอยู่นะฮะ ชมวิวต้นไม้ก่อนนะนี่ไม้ล้อม เดินมาก็เป็นสวน ไม้ล้อมโค้งเข้าหากันเลย โอเคเขาก็มีจุดเช็คอินถ่ายรูปนะนี่สวยงาม ไม้ล้อม นี่โค้งมาแบบ slope มาเลยเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเรามาแล้วเดินให้ทั่วเนาะ นี่มีหอคอยด้วยเพื่อนๆมีหอคอยด้วยเนี่ย เราหามุมก่อนเนาะ ต่อไม้สวยงามอ่ะ มุมสวยๆนะเพื่อนๆมาแล้วเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆติดตามต้องป๋าจอร์จอินดี้ไปทั่วทิศเที่ยวทั่วไทย รีวิวไปทั่ว นี่ กระเช้า ไม้ล้อม นี่ไม้ล้อมก็เยอะแยะเลย โอ้สุดประดับด้วยหิน นะฮะ Sunshine SunShine Cafe แล้วก็จะมี ส่วนตัวก็มีนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะแยกออกไป นะแยกออกไป เป็นห้องน้ำ หรือ ซุ้มอะไรไม่แน่ใจแล้วเดินบรรยากาศสุดยอดเลย แต่คิดว่าครัวก็อยู่นี่แน่เลยนะฮะ นี่มันเดินทะลุมาเข้ามาในซอยต้นไม้ก็สวยอ่ะเพื่อนๆ ต้นไม้สวยงาม โอ้ เราไปดูอาจารย์เอ๊ะนั่งซุ้มไหนเนาะ โอ้สวยงาม มาแล้วเดินในทั่วเนาะ อาจารย์เอ๊ะนั่งตรงไหนเนี่ย ซุ้มก็สวยเนี่ย นะ หลายซุ้มมาเนี่ยเพื่อนๆเดินลง บ่อปลาหน่อย นี่บ่อปลา ไม่รู้อาจารย์เอ๊ะได้พื้นที่แล้ว นี่ก็ประมาณ6 โมงเย็นเพื่อนๆ อ๋อก็มีเกาะกลางให้ ลูกค้าเดินเข้ามาถ่ายรูปเซลฟี่ นี่ไม่ธรรมดาสวยอยู่นะ นั่ง มีระเบียงด้วยเพื่อนๆ สวยงามนะครับเพื่อนๆนี่ SunShine Cafe สวยงาม มุมนี้บ้าง อยู่ติดกับทุ่งนา โอเคเดี๋ยวเราสั่งเมนูเนาะ สั่งเมนู ป๋าเอ๊ะนั่งอยู่นู่น เดินไต่มาเลยนะเนี่ย สวยงามรั้วของเขาเป็นต้น อะไรไม่รู้สวยงามอ่ะ เดินทะลุมา สวยงามสวยงามโอ้นี่ต้นมะขามใหญ่บักเอกเลยเพื่อนๆระบบไฟก็สวยงาม ชอบอ่ะ นี่ บ่อปลา เพื่อนๆเนี่ยต้นไม้ล้อมก็ใหญ่มากสวยงามด้วย คือเนรมิตเป็นธรรมชาติได้เลยนะครับไอเดีย ผมชอบนะบรรยากาศไม้ล้อมเขาก็สวยงามไฟวิ่ง ไต่ขอบ ทุ่งนาเลยเนี่ย นี่ก็เป็นทุ่งนาเนี่ย รถไถ เพิ่งจะลงแน่เลยเนี่ยเพื่อนๆเรามาดูมุมนี้หน่อย มาแล้วเดินในทั่วเนาะเพื่อนๆสวยงามล้อไปกับทุ่งนานะเพื่อนๆนี่ นะ สวยงามสวยงามเดี๋ยวเราไปตรงสะพานข้ามเชื่อม เนาะ สวยงามสวยงาม ขอนแก่นก็ถือว่าการแข่งขัน สูงนะฮะเพื่อนๆคาเฟ่อะไรมันมีเยอะนะฮะนะครับการแข่งขันก็รุนแรงนะฮะ ก็เป็นไอเดียของ SunShine Cafe นะฮะ นี่ซุ้มของ ร้าน มีน้ำพุในถนน ก็จัดได้สวยอ่ะมาแล้วเดินให้ทั่วนะเพื่อนๆอ๋อนี่ก็เป็นไฮไลท์จุดหนึ่งก็คือสะพานข้ามบึง นะฮะสะพานข้ามบึง นี่ก็เช็คอินถ่ายรูปนะฮะ สีทองสวยงาม ก็ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะฮะ สวยงาม ถือว่าเป็นไอเดียที่สวยงามนะผมก็ชอบแบบธรรมชาตินี่บรรยากาศ ของร้าน นะครับ มีซุ้มนั่ง2 4 6 6กันเนาะซุ้มใหญ่7 8 9 10 11 12ซุ้มเพื่อนๆ13 13ซุ้มนั่งอยู่ซุ้มนู้นนะครับเพื่อนๆโอเคสวยงาม ตอนนี้6 โมงครับก็รีวิวพากินพาเที่ยวนะครับจากช่องป๋าจอร์จอินดี้นะครับไปทั่วทิศเที่ยวทั่วไทยนะครับรีวิวไปทั่ว ตอนนี้เราอยู่ที่ SunShine Cafe นะครับจังหวัดขอนแก่น อำเภอเมืองเหรอครับ อำเภอเมือง เพื่อนๆเห็นบรรยากาศ สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับใครแวะมาขอนแก่นนะครับดูช่องป๋าจอร์จอินดี้ได้นะฮะหาสถานที่เที่ยว ผ่อนคลาย SunShine Cafe สวยงามตามท้องเรื่อง ก็เรามานั่งที่ซุ้มแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูบรรยากาศนะฮะ SunShine Cafe Food and Drink นะฮะนี่เมนูแนะนำ ครับ อาหารแนวอีสาน ไปทุกบล็อกเลยนะประเภทปลานะเพื่อนๆปลาทับทิมปลานิล นี่หน้าตาของอาหารเนาะ เสร็จถัดมาเป็นประเภทผัก นะฮะประเภทผัก เยอะแยะนะเนี่ย เยอะแยะมาก ประเภทผักเยอะแยะนะฮะต่อมาจะเป็นประเภทแกง ประเภทแกงนะฮะ รูปด้วยประกอบประเภทยำเพื่อนๆต่อมาจะเป็นประเภททอดนะฮะทอด โอเค ก็เป็นหน้าตานะฮะ นี่มีทุกที่เลยพี่ให้ดูทำง่ายๆนะนี่กระเช้ากระจาดนะ ตกลงมันมีชีวิตไหม เพื่อนๆนะนี่ห้อยหลังคา โอเคเมนูอาหารเราก็มาพร้อมแล้วเพื่อนๆทั้งหมด4รายการ จะกินหมดหรือเปล่าเนาะสองคนอาจารย์เอ๊ะเนี่ยนี่ เรียงเป็นแถวเลยนะฮะ เรียงเป็นแถวเลยตามด้วย ถาดนี้เป็น signature เหมือนกันเนาะเป็นตำถาด นะครับสวยงาม ถัดมาก็เป็นผัดฉ่าเนื้อ ครับถัดมาก็จะเป็น ปลากระพงผัดฉ่าแล้ว signature ถัดมาก็จะเป็นปลาคังเนาะต้มยำปลาคังน้ำใส อ่ะ ก็บรรยากาศนะฮะนั่งอยู่ที่ SunShine Cafe นะครับ ไฮไลท์ทุ่งนา ทุ่งนา สวยงาม ทุ่งนาซุ้มนั่ง ซุ้มนั่งนะครับ สวยงาม พัดลมมีทุกตัวนะครับ วันนี้เราก็ใช้พัดลมธรรมชาติด้วยพัดลมแอร์ ไฟฟ้าด้วย สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคนะครับ จากช่องป๋าจอร์จอินดี้ขอบคุณครับ bye